กลับมาในเบรกที่ 2 รายการเพื่อสุขภาพร่างกายเข้มข้นแข็งแรง ร่างกายสมบูรณ์สู่สังคมตรงนี้กับพี่เชาชาวลิตย่อมดอน หน้าจอช่อง T Spotrs 7ตัวจริงเรื่องกีฬา ในเบรกที่ 2 เราไปส่งท้ายเดือนหน้าร้อน กับกีฬาของข้าราชการตำรวจไทย ที่สนามบุญยจินดาสโมสรตำรวจ ถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพมหานคร
เอาละครับโค้ชโจ้ว่ายังไงผู้รักษาประตูเจ็บ
คุณผู้ชมครับเรากลับมาที่สนามเทโลตรงนี้นะครับถนนวิภาวดีรังสิตกิจกรรมของบรรดาข้าราชการตำรวจกำลังจะเริ่มขึ้นครับด้านหลังนี่เป็นฟุตบอล VIP นะครับจากนั้นก็จะมีกีฬาสำหรับตำรวจหญิงด้วยนะครับเป็นแชร์บอลครับที่เขาเล่นกันวันนี้นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องอาหารการกินนะครับก็เรียกว่าหลังจากที่ภารกิจได้จบลงไปนะครับบรรดากลุ่มของตำรวจนะครับคุมฝูงชนก็จะมีกิจกรรมเพื่อเป็นการผ่อนคลายนะครับจากการทำงานนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับโดยเฉพาะท่านผู้การนะครับท่านก็ให้การสนับสนุนในการเล่นกีฬานะครับด้านหลังพี่เชานะครับตอนนี้เสียงดังมากๆเลยนะครับจากโฆษกสนามวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับจากพี่เล็กซึ่งเป็นโฆษกจากจังหวัดนครปฐมต้องไปติดตามดูนะครับว่าลีลาการพากย์เกมลีลาการบรรยายเกมเนี่ยเรียกว่าถูกอกถูกใจสำหรับแฟนฟุตบอลจริงๆนะครับบรรยากาศของข้าราชการตำรวจนะครับในการเล่นกีฬาเพื่อผ่อนคลายในการทำงานครับไปติดตามกันครับ
ช่างทึงยังต้องพึ่งช่างชักช่างแกะสลักยังต้องพึ่งช่างเขียน ช่างรอบรู้ยังต้องพึ่งช่างเรียนเหลือแต่ช่างเทียนที่ไม่ต้องพึ่งใครใช่ไหมลูก
โอ้ถูกต้องค่ะอาจารย์
สักกระเบือเรือรบเลยอ่ะ คือน้องเฟิร์นเดี๋ยวจะแข่งแชร์บอลด้วย
ในส่วนของกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนนะครับ มีนโยบายที่จะให้กำลังพลนะครับรู้รักสามัคคีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ วันนี้ก็เป็น กองกำกับการควบ1นะครับควบคุมฝูงชน 1 และ 2 นะครับ ก็จัดการแข่งขัน กันนะครับ มีทั้งชายและหญิงนะครับ ก็มีท่านรองผู้บังคับการนะครับ ท่านผู้กำกับท่านรองผู้กำกับท่านสารวัตรมาร่วมเล่นกีฬาด้วยนะครับ ก็เป็นกันเองกับลูกน้องครับ ก็กีฬาก็เป็นการเชื่อมความรักความสามัคคีระหว่างกันครับ เราเป็นข้าราชการตำรวจครับทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน ก็เราต้องมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ก็ขอให้ตำรวจของเราทุกคน แล้วก็ครอบครัวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ แล้วก็จะได้มีกำลังกายกำลังใจไปดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ อย่างเต็มความสามารถครับ ขอบคุณครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงพร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่น ที่รอการช่วยเหลือจากข้าราชการไทยทุกวันครับ ในส่วนของกิจกรรมวันนี้ก็หลากหลายชนิดกีฬา เรียกว่าได้เล่นกันอย่างครบถ้วนที่ร่วมออกกำลังกายทั้งชายและหญิง ด้านอาหารการกินวันนี้กองร้อยน้ำหวาน เปิดเมนูเด็ด คณะผู้ใหญ่เตะฟุตบอลเสร็จสรรพเติมอาหารน้ำดื่ม พักแก้เกมฟุตบอล เพื่อที่จะลุยในครึ่งต่อไป
แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นนะครับบางคนจ่ายบอลเสียผมก็จ้องอยู่ว่าจะหงุดหงิดไหมไม่มีหงุดหงิดนะครับจ่ายเสียก็เล่นกันใหม่นะครับอันนี้คือน้ำใจนักกีฬานะครับเพราะเราก็คือ กองบังคับการ อารักขาและควบคุมฝูงชนครับ
กีฬาเชื่อมความสามัคคีระหว่างกองกับทั้งสองกองกับนะต้องขอบคุณทั้งผู้กำกับควบ1แล้วก็ผู้กำกับควบ2นะผู้กำกับชัยวุฒิแล้วก็ผู้กำกับ ณัฐนัทนะฮะที่ เป็นแกนหลักในการจัดกีฬาครั้งนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะเล่นกีฬาด้วยความสมัครสมานสามัคคีมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับหนักนิดเบาหน่อยก็ขอโทษกัน
พันตำรวจเอกชัยวุฒิชัยลานะครับผู้กำกับควบคุมฝูงชน1นะครับก็จะเป็นครั้งที่4แล้วนะครับแล้วก็ ตั้งแต่สังเกตมาครับทุกๆครั้งครับพวกเราก็จะเล่นกันด้วยมิตรภาพนะครับแล้วก็เป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาครับก็คือสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็กำลังพลมีความสามัคคีครับก็ขอให้ทุกคนรักและสามัคคีกันอย่างนี้ตลอดไปนะครับก็ในส่วนของผมนะครับแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกท่านครับก็จะพยายามให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นสวัสดิการให้กับกำลังพลของพวกเราครับ
ต้องเรียนว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมต่อเนื่องตามนโยบายของท่านผู้บังคับการนะครับ ไม่ต่ำกว่าครั้งที่ 3 แล้วครับ ก็รวม กิจกรรมกีฬาพี่ๆน้องๆ แล้วก็เพื่อนข้าราชการบกคฟนะครับ โดยเฉพาะทางคฟ1และก็คฟ2นะครับ ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพ แล้วก็ความสามัคคีความสนุกสนานนะครับ ที่สำคัญก็คือ ตำรวจแข็งแรงก็เพื่อไปรับใช้พี่น้องประชาชนต่อไปครับ ก็ขอบคุณกิจกรรมดีๆ ตามนโยบายของท่านผู้บังคับการครับ
บทสัมภาษณ์ของนายตำรวจที่เราไล่เรียงมาให้ฟังตรงนี้กับกีฬาที่ให้อะไรมากมายครับ หน้าที่การงานในองค์กรหนักและเบาแตกต่างกันไป แต่วันนี้ผ่อนคลายลืมบทบาทหน้าที่มาเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพ งานสนุกผู้บรรยายเกม หรือผู้ให้เสียงภาษาไทยก็มีสีสันไม่น้อยเช่นเดียวกันครับ
มันเป็นพ่อของผู้รักษาประตูนะเพราะผู้รักษาประตูนะครับ ครับการบรรยายเกมฟุตบอลเนี่ยก็เริ่มจากท้องถิ่นที่เราจัดฟุตบอลกันขึ้นมา แล้วก็จัดเองที่บ้านผมบ้านเกิดนะครับอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม แล้วก็บรรยายเองเสร็จแล้วเราก็เห็นว่าพอไปดูเกมพอ เราเห็นว่ามันไม่สนุกเราก็เริ่มเข้าไปคลุกคลีกับพวกเขาแล้วก็หามุกที่มันสนุกสนุกขึ้นมาเช่น เวลาเราจะแนะนำฟุตบอลเราก็บอกว่านักกีฬาที่ดีต้องเตรียมตัวพร้อมก่อนลงสนามเตรียมน้ำไว้ก่อนหิวเตรียมติวก่อนปะทะคู่ต่อสู้และเตรียมผู้ทำประตูเพื่อก้าวไปสู่ชัยชนะให้ได้นี่เป็นการแนะนำแบบสนุกสนุกโดยเฉพาะบอลอาวุโสเราก็อาจจะเตือนแบบ สนุกสนุกว่ากรุณาอย่าเข้าด้านหลังอย่ากระทบกระทั่งเพราะว่าวัยอย่างพวกเราอะไรหายากมุกต่างๆนี้ก็มาจากการเรียนรู้การอ่านหนังสือการไปตามที่ต่างๆเจอคำพูดต่างๆที่มันสวยหรูเราก็เอามาดัดแปลงใช้ผมจะยกตัวอย่างเวลาเราไปงานเนี่ยเราเห็นพิธีกรเวลาขึ้นเราก็จะฟังแบบเรียบๆมันไม่มีอะไร ถ้าเป็นผมผมก็จะเอามาดัดแปลงเช่น สวัสดีครับเมื่อมีพิธีการก็ต้องเมื่อมีพิธีกรก็ต้องมีพิธีการเมื่อมีพิธีการก็ต้องหาผู้ชำนาญการด้านพิธีกรและแน่นอนครับผมคณิสร ดงแพงโฆษกหน้าแก่แต่เสียงดีหนี้สินปเราหนุ่มหน้ามนคนกำแพงแสนรับหน้าที่พิธีกรด้านพิธีการครับ
สมราคานักพากย์ท้องถิ่นระดับประเทศจริง ๆ ครับ พี่เล็กนักพากย์สายตะวันตก เรียกเสียงฮือฮาตั้งแต่ต้นงานจนจบงานอย่างสมบูรณ์ และในช่วงหน้าเราจะไปติดตามฟุตบอลไทยเกาหลีใต้กันครับ
일단 모든 선수들이 안 다쳐야지 축구를 오래 할 수 있는 거니까 다들 열심히 안 다치게만 해줬으면 좋겠습니다. 두 팀 다 화이팅입니다.